สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผม Saiber กับเกม Moonlight Blade ครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีหาเงินบนของเกมนี้กันนะครับ วิธีที่1ครับผมในการหาเงินบนของเกมนี้ครับ ก็เราจะหาปาร์ตี้ครับผมให้หัวหน้าปาร์ตี้เนี่ยเป็นคนขนรถม้าครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมขนให้ถึงจุดหมายครับแล้วก็ป้องกันรถเนี่ยไม่ให้ใครมาขโมยหรือว่าเข้ามาบุกรถเรานะครับผม วิธีที่2สำหรับการหาเงินเกมนี้ครับก็คือ ตีบอสแล้วก็เอาของไปขายที่ร้านประมูลเพื่อเอาเงินนะครับผม วิธีที่3ครับก็คือให้เราเนี่ยทำอาชีพของตัวเองครับผมเช่นผมเป็นนายพรานครับ ก็ทำอาชีพนายพรานของตัวเองล่าสัตว์ครับผมแล้วก็เอาไอเทมเนี่ยไปขายที่ร้านประมูลครับ เมื่อเราได้ไอเทมมาแล้วครับ เราก็นำไปขายที่ร้านประมูลได้ที่ตรงกลางเมืองนะครับผม กลางเมืองใหญ่ครับผม จะมีกลางเมือง2เมืองที่ สามารถ ประมูลของได้นะครับผม ซึ่งอาชีพที่กล่าวไปข้างต้นเนี่ยก็หาเงินได้ครับผม แล้วก็มีอาชีพที่หาเงินง่ายๆอีกนะครับผม ก็คืออาชีพขุดหาสมบัตินะครับ อาชีพนักฆ่าอีกนะครับผม ก็ ตามแต่ละอาชีพของบุคคลที่เลือกมาเลยนะครับ เอาละ เราคลิกเข้าไปครับผมที่คนคนนี้ครับ แล้วก็เอาไอเทมที่เราได้มาเมื่อกี้ผมเอาไปวางขายครับ นะครับ แบบนี้นะครับผม แล้วก็หมวกครับผม ก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีเงินที่ มีคนที่เคยวางขายไปแล้วครับผม ก็เทียบเงินเทียบราคา แล้วก็วางขายซะนะครับผม เมื่อเราขายเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ไปรับเงินจาก NPC จดหมายครับ ทางนี้นะครับผม ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ NPC จดหมายครับ ก็มารับเงินรับทองได้หลังจากที่มีคนซื้อหรือคนประมูลไปแล้วนะครับ เอาละ เดี๋ยวขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงแค่นี้ครับผม เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปอื่นๆด้วยนะครับ